สวัสดีครับพวกผมต้น Valor Tactical คลิปนี้เราอยู่กันในเรื่องของ Pistol Fundamental ขั้นตอนที่ 6 Trigger Control นะครับหรือการลากไกต้องรู้เหตุผลว่าทำไมต้องลากไกให้ดีนะครับเพราะว่าการลากไกเนี่ยจะส่งผลในการยิงทุกๆนัด ความแม่นยำทุกๆนัด นะครับงั้นจำเป็นต้องลากไกให้ดีเพื่อให้ผลการยิงนั้นออกมาสมบูรณ์ตามที่จุดประสงค์ของผู้ใช้งานต้องการ คราวนี้เราใช้นิ้วไหนลากไกนะครับเราอาจจะเป็นนิ้วชี้ในมือข้างที่ถนัดนะครับทำไมถึงต้องเป็นนิ้วชี้นะครับสังเกตดูครับในการถือปืนของผมนิ้วชี้จะเป็นนิ้วที่มันแยกออกมาจาก นิ้วอื่นที่ทำการจับปืน นะครับ ซึ่งข้อดีคือเราสามารถล็อกปืนจับปืนได้เหมือนเดิมแล้วยังสามารถบริหารกลไกลั่นไกได้เหมือนเดิมนะครับงั้นนิ้วชี้เป็นนิ้วหลักที่เราจะใช้ในการลากไก ครับทีนี้การลากไกเราใช้ส่วนไหนของนิ้วในการลากไกครับ แบบนี้ก่อนเราใช้นิ้วชี้ถูกไหมครับงั้นนิ้วชี้จะมีตำแหน่งนะครับที่เป็นข้อนิ้วข้อแรกนะครับเราใช้ข้อนิ้วข้อแรกเนี่ยในการลากไกซึ่งจะมี3จุดกันนะครับคือจุดที่เป็นปลายนิ้ว นะครับกลางนิ้วข้อแรกนะครับแล้วก็บริเวณระหว่างข้อนิ้วข้อที่1และ2นะครับซึ่งในปืนกึ่งอัตโนมัติเนี่ยเรามักจะใช้กลางข้อนิ้วข้อแรกในการลากไกครับเหตุผลเพราะว่าบริเวณนิ้วข้อแรกเนี่ยบริเวณตรงกลางเนี่ยมันมีประสาทสัมผัสอยู่รวมกันอยู่จำนวนมากนะครับทำให้เราสามารถควบคุมมันได้ง่ายนะครับซึ่งในการลากไกด้วยข้อนิ้วข้อแรกเนี่ยครับสำหรับปืนกึ่งอัตโนมัติเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถยิงได้ประสิทธิภาพสูงที่สุด แล้วควบคุมไกได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ในสำหรับ การลากไกชนิดที่เป็นปืนรีวอลเวอร์นะครับปืนลูกโม่นะครับหรือปืน double action นะครับเรามักจะใช้บริเวณกลางข้อนิ้วนะครับกลางข้อนิ้ว นะครับตำแหน่งนี้นะครับกลางข้อนิ้ว ในการลากไกนะครับเหตุผลหลักเพราะว่าปืน double action เนี่ยเป็นปืนที่ไกค่อนข้างหนักจะเป็นต้องออกแรงลากไกค่อนข้างมากนะครับงั้นเราจะต้องพิจารณานะครับว่าเราจะลากไกใช้ส่วนไหนในการสัมผัสหน้าไกแล้วลากไก นะครับทีนี้พอรู้เหตุผลแล้วรู้วิธีการตำแหน่งของการลากแล้วต่อไปจะเป็นวิธีขั้นตอนของการลากไกปืนนะครับโดยตอนการลากไกนะครับจะมีวงรอบหลักๆนะครับ3ขั้นตอนนะครับ3ขั้นตอนนะครับโดยตอนแรกนะครับเราใช้ตำแหน่งนิ้วของเรานะครับวางแตะไปที่หน้าไกนะครับแล้วค่อยๆออกแรงลากไกมาตรงๆนะครับดึงจากหน้ามาหลังเท่านั้นนะครับโดยจังหวะที่1ลากไกมานะครับเดินมาเรื่อยจนเจอตำแหน่งที่มันตึงที่สุดนะครับจุดเนี้ยจุดที่มันตึงเนี่ยเราจะเรียกว่า wall นะครับเป็นเหมือนผนังที่มันต้านนิ้วเราอยู่ นะครับ เมื่อเจอ wall แล้วนะขั้นต่อไปจะเป็นการลั่นไกแล้ว เราจะค่อยๆลากมาเรื่อยนะครับ ขั้นตอนที่2จะเป็นการผ่าน wall นะครับผ่าน wall ไปนะครับแล้วเราก็จะเจอกับการลั่นไกนะครับ นี่คือขั้นตอนที่เป็นการลั่นไกแล้วนะครับเมื่อเราทำการวงรอบลั่นไกเสร็จนะครับจะมีขั้นตอนการคืนไกนะครับหรือการ reset ไกนะครับถ้าเราไป dry fire เราทำการดึงสไลด์ แล้วค่อยๆคลายนิ้วออก มันจะเป็นการคืน reset ไกนะครับ หลักๆก็จะมีทั้งหมด3ขั้นตอนนี้คือการเดินไกนะครับ1เดินไกมา2เจอ wall นะครับขั้นตอนที่3ผ่าน wall ไปเป็นการลั่นกระสุนออก ครับจากนั้นคืนวงรอบใหม่เซตไก reset แล้วทำใหม่อีกครั้ง นะครับ ตรงนี้ต้องเข้าใจด้วยว่าการ trigger control หรือการลากไกเนี่ยคือขั้นตอนสุดท้าย ก่อนจะทำการยิงกระสุนจริงออกไปนะครับงั้นต้องพิจารณาแล้วว่าขั้นตอนนี้เราต้องประณีตมากน้อยแค่ไหนนะครับทีนี้การลากไกเนี่ยจำเป็นต้องมีวิธีการดูยังไงทดสอบยังไงนะครับหลักสังเกตดูนะครับ ถ้าเราลากไกถูกต้องดึงจากหน้ามาหลังนะครับตัวปืนจะตั้งตรงไม่มีการขยับนะโดยค่อยๆลากมาช้าๆนะครับลากมาช้า นะครับ แต่ว่า ถ้าคนมือใหม่ยังใช้วิธีการกระชากไกนะครับดึงไกโดยไม่พิจารณาดึงไกมาตรงนะครับแนวปืนจะเปลี่ยนทิศทางนะครับจะเป็นแบบนี้นะถ้าเราลากแรง นะครับ เหมือนกันนะครับ ในมือข้างไม่ถนัดก็จะเป็นทางตรงข้ามนะครับถนัดมือซ้ายไปขวาถนัดมือขวาไปซ้ายนะครับ งั้นพยายามลากไกให้ถูกนะครับลากไกให้ถูกนะครับเหมือนที่บอกไปลากมาตรงๆนะครับลากมาช้าๆไม่ต้องรีบนะครับในขั้นตอนการจะเอาไปฝึกทบทวนกันนะครับ ทีนี้สำหรับการลากไกนะครับถ้าเราเอาไปฝึกเอาไปได้ก็ลองไปฝึกกันดูตามที่ผมแนะนำให้นะครับสุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามคอนเทนต์ดีๆนะครับกด Subscribe กดไลค์ Valor Tactical นะถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์เพิ่มคอมเมนต์มานะครับวันนี้เท่านี้ขอบคุณครับ